เจตจำนงของกลุ่มมสวเพื่อประชาธิปไตยที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นสองกุมภาพันธ์ดังกึกก้องอย่างพร้อมเพรียงโดยมีการจุดเทียนเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาเพื่อเตือนสติทั้งสองฝ่ายเจรจาหาข้อตกลงร่วมกันและให้เคารพสิทธิ์ของประชาชนหนึ่งคนต่อหนึ่งเสียงกิจกรรมจุดเทียนเขียนสันติภาพต่อต้านความรุนแรงยังประกอบไปด้วยการเสวนาของกลุ่มนิสิตและประชาชนหลายคนก็บอกว่าเคยไปร่วมชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรมแต่เมื่อถึงจุดนี้ก็ต้องถอนตัวออกมาเพราะพอใจที่รัฐบาลคืนอำนาจให้ประชาชนแล้ว แต่มาถึงตอนนี้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าการชุมนุมยืดเยื้อและการใช้คำพูดปลุกระดมที่ก่อให้เกิดความเกลียดชังล้วนเป็นการสร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่ความรุนแรงก็ขอให้ใช้การเลือกตั้งเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างสันติ ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรก็จัดกิจกรรมจุดเทียนเพื่อสันติภาพเพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนการเลือกตั้งและคัดค้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบเช่นกันนอกจากนี้ยังมีการเขียนไปรษณียบัตรถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ครับ เช่นเดียวกับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มนิสิตก็ร่วมกันจัดกิจกรรมรวมใจชาวเกษตรจุดเทียนสันติภาพที่ลานหน้าหอประชุมใหญ่มีจุดประสงค์เพื่อต่อต้านความรุนแรงและสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์นะครับ และในวันพรุ่งนี้กิจกรรมจุดเทียนสันติภาพเพื่อหยุดเงื่อนไขความรุนแรงและรัฐประหารก็ยังคงมีการจัดต่อเนื่องในอีกหลายพื้นที่ดังต่อไปนี้ครับก็คือในกรุงเทพจัดที่หอศิลป์ปทุมวันและที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เชียงรายจัดที่เวทีห้าแยกพญามังรายที่ขอนแก่นจัดที่ลานข้างคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและที่อุบลราชธานีจัดที่บริเวณต้นเทียนเฉลิมพระเกียรติทุ่งศรีเมืองซึ่งที่นี่ประกาศว่าจะจัดทุกวันศุกร์จนกว่าการเมืองจะสงบนะครับ